แน่ๆนะครับเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นสิวอายุค่อนข้างขนาดนี้ผมคิดว่าสิวอันเนี้ยคงเป็นเรื่องของการแพ้พอสมควรถ้าดูจากเนื้อผิวที่มีผื่นแดงที่ขอบเขตไม่ชัดและมีไม่ได้ประกอบไปด้วยอย่างนี้เนี่ยผิวอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าเป็นผิวแพ้ง่ายนะฮะซึ่งอาจจะพื้นฐานเดิมอาจจะเป็นโรคเซบเดิมที่เราพูดกันหรือเปล่าอันนี้เราพูดยาก
ค่ะ อืม โอ้เนี่ยชัดเลย
เนี่ยเนี่ย
แต่ถ้าเกิดดูจากตรงนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีลักษณะผื่นอักเสบเล็กๆๆขนาดต่างๆกันเนี่ยนะครับกระจายไปทั่วๆ
เหมือนเหมือนผดนะคะคุณหมอเหมือนผดขึ้นหน้า
ครับบางคนจะเรียกเป็นสิวผดฮะ
ค่ะแล้วจริงๆมันคืออะไรอะคะ
อ๋อสิวผด
ก็จริงๆมันก็คืออาการเอ่อการแพ้อย่างหนึ่งนะฮะที่อาจจะเกิดจากบางคนเนี่ยไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรแต่ว่าไปไปเจอแสงแดดแรงๆเนี่ยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มีผื่นแบบนี้ขึ้นบริเวณหน้าผากนะครับโหนกแก้มบริเวณที่ถูกแสงเนี่ยอันเนี้ยเขาจะเรียกสิวผดถ้าไม่รักษาเนี่ยปล่อยไปนานๆนานๆเข้าเนี่ยมันจะกลายเป็นสิวจริงได้เพราะบริเวณนี้ก็จะมีการอุดตันเพราะอักเสบมากๆเขาก็จะกระตุ้นให้เกิดคอมิโดนได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บีบออกมาตอนหลังจะมีหัวได้ช่วงแรกๆอาจจะไม่มีหัวนะฮะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เราก็จะต้องรักษาแบบสิวเลยในท้ายที่สุดแต่ถ้าเกิดในช่วงแรกอย่างนี้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งคงต้องดูแล้วว่าเราเกิดอะไรเปลี่ยนของใช้อะไรหรือเปล่าในช่วงนี้ผิวเราถึงกลายเป็นเม็ดอันนี้ขึ้นมา
ค่ะ
อ๋อดูดูอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องสำอางบนใบหน้าก่อน
หรือ ครับ ในช่วงสองถึงสาม เดือนที่ผ่านมานะฮะ
ใบหน้าและผมด้วย
อ่า
อ่าใช่รวมทั้ง hair product ด้วยคือเป็นเส้นผมทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีในช่วง สองถึงสาม เดือนเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนอะไรต้องหยุดใช้เลยนะครับ
อืม
แล้วหยุดใช้เนี่ยกว่าจะเข้าที่เข้าทางถ้าผื่นขึ้นขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คงต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเหมือนกันนะครับ
อืม
บวกกับจะต้องใช้ยารักษาด้วยอาจจะต้องไปพบแพทย์ผิวหนังเพื่อที่จะได้ยาลดการอักเสบที่เหมาะสมกับผิวที่หน้าด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่าอย่าไปซื้อยาทาเองเพราะว่าถ้าไปตามร้านขายยาเนี่ยเขาอาจจะจับสเตียรอยด์ให้เลยถ้าเป็นแบบนี้นะฮะเพราะเขาก็ดูเป็นการแพ้อย่างหนึ่งนะ
โอ้ อืม
ค่ะ
แล้วเมื่อใช้ไปใช้ไปเข้าเนี่ยไอ้ผื่นมันนี้อาจจะดูเหมือนดีขึ้นบ้างแต่พอใช้ยาไปอีกระยะหนึ่งเนี่ยมันจะกลายเป็นสิว
ค่ะ อืม
นะครับเพราะสเตียรอยด์ที่ใช้บนหน้าที่มันมันแบบนี้จะเกิดสิวได้ง่าย
อันนี้ยังแค่สิวผดนะคะ
ใช่ถ้าเกิดใช้ไปนานๆจะเป็นสิวจริงได้
ถ้าลักษณะนี้เราจะใช้นวัตกรรมสปองจิล่าได้ไหมคะคุณหมอ
คือจริงๆถ้ามันผิวมันด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นผื่นอย่างนี้อย่างเดียวโดยที่ไม่แสบไม่คันนะครับทำได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับ
อ๋ออันนี้สปองจิล่าก็ทำได้
ทำได้คือมันก็จะช่วยลดการอักเสบลดความมันลงได้นะฮะเพราะจริงๆแล้วผมผมเห็นว่าเขามีสิวจริงอยู่ด้วยไงฮะแต่
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสิวที่เป็นสิวเทียมสิวผดอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเราใช้แต่ไอ้พวกละลายคอมิโดนพวกโลชั่นพวกอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อคุมความมันเนี่ยมันก็ดีขึ้นแล้วนะครับแต่ถามว่าใช้ได้ไหมมันก็จะมีสูตรสปองจิล่าสำหรับคนที่เป็นสิวผดอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อ๋อ
อ่อนๆได้เหมือนกัน
อืม
โดยที่ไม่ได้เน้นว่าต้องไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรืออะไรแบบนั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเขามีสิวที่เกิดจากแบคทีเรียด้วยที่เม็ดใหญ่ๆเราเห็นแดงๆตรงนั้นนั้นเนี่ยก็ก็ก็อาจจะแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
area ตรงไหนจะใช้แบบไหนครับ
อื
อืม
ม
อ่าคุณนิด คุณนิดยังทันนะคะ ถ้าจะส่งมา เอส เอ็ม บี ขีดคลินิก แอท ฮอตเมล ดอท คอม
นะคะค่ะเพียงแต่ไม่รู้ว่าจะสะดวกเดินเดินทางขึ้นมารักษาถึงกรุงเทพหรือ
มาประชันประกวดสิว
แต่ว่า
เปล่า
คุณนิดเข้ามาบ่อย
ต้องระวังต้อง ต้องระวังเรื่องการใช้ของถ้าเกิดใครชวนใช้เครื่องสำอางอะไรหรือว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยผิวแบบนี้หมอไม่แนะนำให้ไปลองนะครับเพราะว่าเราเป็นครั้งห เนี่ยมันจะใช้เวลานานเหมือนกันกว่ามันจะคืนกลับเข้าสภาพเดิม
ผิวแพ้
บางคนต้องหยุดใช้อะไรไปเลยเนี่ยหกเดือน
โห
โอ้
ฮะใช้น้ำล้างยังแสบเลยครับบางที
หยุดใช้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะต้องน่ากลัวค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเบรกก่อนดีกว่าเนาะค่ะ
อ่าค่ะเดี๋ยว